สวัสดี Ylläs วันที่ 5 นะคะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรเอ่ย
จะไปขึ้นกระเช้าดูวิวค่ะ
โอ้โห ไปขึ้นกระเช้าดูวิว เพราะตอนแรกเรามี
ใช่
plan ว่าเราจะไปเล่นอะไรนะ snowmobile
Snowmobile มัน
แต่ว่ามันต้องจองเวลาล่วงหน้าเนาะ
เต็ม มันไม่ค่อยโอเค
ใช่ แล้วมันมีว่างแบบว่า มีรถเช่าอย่างเดียวแต่ว่าต้องขับไปเองตาม routing ก็เลยไม่ค่อยสะดวก
ไปเอง เออ
เพราะว่า
เออ
ยังไม่ค่อยชำนาญทางในป่า
เออ
แห่งนี้เท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจไม่ไปนะคะ
เปลี่ยนโปรแกรม
ก็เลยแล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมค่ะว่าวันนี้เราจะไป
นั่งกระเช้า
นั่งกระเช้าดู เพราะว่าวันนี้กระเช้าเปิดนะคะ
ขึ้นไปดู ใช่มันเพิ่งเปิดวันนี้แหละ
ให้ขึ้นข้างบนนะคะ ซึ่งเนินที่เราจะไปอะค่ะ Ylläs ก็เป็นเนินที่ สูงที่สุดในประเทศฟินแลนด์นะคะ ซึ่งสูงสุด 3,000 เมตร หรือ 3 กิโลเมตรนั่นเอง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแต่ว่าวันนี้ก็ดูอากาศแล้วค่อนข้าง
ลมแรงนะ <gasps> ลมแรง
ครึ้มครึ้มและลมแรงค่ะ
ไม่มีแดดคอยดูจะเป็นยังไงจะอ้วกหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่กระเช้ากันเลยค่ะ
ค่ะ
ข่าวร้ายค่ะ กระเช้าปิดค่ะ เพราะว่าเนื่องจากอากาศลมแรงค่ะ ด้านบนแล้วก็มันอาจจะเกิดอันตรายนะคะ ก็เลยต้องปิดแค่ครึ่งวันค่ะ ที่เหลือก็ต้องใช้ด้วยตัวลิฟต์นะคะ ขึ้นไปเองค่ะ ขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่จะไปดูวิวเฉยๆ ก็ไม่มีโอกาสแล้วค่ะวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูนะคะ ว่าวันนี้จะได้เล่นสกีขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ได้ขึ้นมานะคะ บนเนินค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นมาด้วยลิฟต์อันนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าจะไป เนินที่สูงที่สุด 3 กิโลเมตรได้หรือไม่นะคะ ก็กำลังลุ้นอยู่ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ยังไงก็ เนินเล็กๆ แถวนี้ ซึ่งก็สูงพอทีเดียวค่ะ ก็ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปค่ะ
Iso.
นี่ก็ขึ้นมาชั้นบนแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ชั้นสูงสุดนะคะ ก็เก็บวิวมาฝากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ ล้มรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวสู้ๆต่อไปค่ะ ก็ ไม่น่าจะขึ้นชั้นบนสุดได้นะคะ ก็เดี๋ยวพยายามเล่นนะคะ ชั้นล่างๆนี้ไปก่อนค่ะ ก็เป็นความท้าทายค่ะ เดี๋ยวลงไปเลยค่ะ
Vähän ylemmäs itse asiassa. Vähän niin vasemmalla käännä suksiin vielä, niin sitten ne ei lähde luistaa. Ne ei näköjään ihan vielä ollut vasemmalla suksen kärkiin. Kato, ne lähtee heti luistaa, jos ne pitäisi saada ihan poikittain rinteeseen, niin sitten ne ei luista mihinkään, kun nousee ylös.
Se ei muuten onnistu.
โอ้โห ไปรอบเดียวนะคะ ก็ ล้มสลายรอบเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเล่นแค่รอบเดียวนะคะ ที่เหลือก็น่าจะยืนดูน้องสาวเล่นไปก่อนนะคะ สำหรับ Ylläs วันที่ 5 วันนี้ก็กิจกรรมประมาณนี้คร่าวๆค่ะ เดี๋ยวรอดูว่า คลิปต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ฝาก วิวสวยๆจาก Ylläs ไปให้ทุกคนค่ะ สวัสดี Ylläs วันสุดท้ายค่ะ ก่อนออกก็มีกฎกติกานะคะ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเช็คเอาท์นะคะ นี่ค่ะ ห้อง ชั้นลอยนะคะ ก็ประมาณนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ และด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปดูนะคะ ห้องครัว ห้องซาวน่าทุกอย่างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เราไปตรวจกันนะคะ นี่เลยค่ะสะอาดเรียบร้อยนะคะ กว่าตอนที่เช็คอินเข้ามาอีกเลย เอี่ยมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างก็ นะคะ จัดไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ ให้เหมือนตอนที่เราเข้ามานะคะ ห้องครัวค่ะ แล้วก็ห้องทุกห้องค่ะ ซึ่งเป็นกฎกติกาค่ะ ของการที่จะอยู่ใน ห้องพัก ใน type ที่เราเลือกมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็กำลังดูดฝุ่นรอบสุดท้ายค่ะ ทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ขนของออกมารอข้างนอกค่ะ ตอนนี้เราก็รอแท็กซี่นะคะที่จะมารับไปสนามบินค่ะ ก็ทริปนี้ก็เป็นไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวรอไปที่สนามบินนะคะ ไปดูว่าวันนี้ที่สนามบินคนจะเยอะหรือเปล่าค่ะ แล้วก็เดินทางไปที่เฮลซิงกิหรือกลับบ้านนั่นเองค่ะ ทริป Ylläs นะคะ ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสนุกสนานค่ะ และก็จบลงด้วยดีค่ะ กับวันสุดท้ายวันนี้ค่ะกำลังรอแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะไปสนามบินนะคะ กับทริป Ylläs นะคะ 6 วัน 5 คืนกันเลยทีเดียวค่ะ จุใจมากๆค่ะคนไหนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในฟินแลนด์หรืออยู่ประเทศไทยหรืออยู่ที่ประเทศอื่นสนใจมาเที่ยวก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ใต้คลิปไว้นะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว Ylläs นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะสนามบินนะคะ Kittilä นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็กำลังโหลดของนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเช็คอินนะคะ แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับบ้านค่ะ ที่ Kittilä Airport นะคะ แล้วก็เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กับสายการบินฟินแอร์นะคะ นี่เลยค่ะ ก็บรรยากาศนะคะที่สนามบินค่ะ นี่นะคะ เครื่องบินของเราก็มาถึงที่ Kittilä